สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะคะสี่โมงครึ่ง ก็ได้เวลาที่ป้าจะชำผักแล้วนะคะจะชำผักแล้ว วันนี้ก็จะชำผักนะคะสองแปลงนะคะที่เตรียมไว้นะคะที่เตรียมไว้นะคะ นี่นะคะที่ป้าเตรียมแปลงไว้นะคะ ที่จะชำผักนะคะเป็นหอมนะคะหอมแบ่งนะคะ อันนี้ก็กำลัง พ้นนะคะ พ้นฟางนะคะ ป้าอรชำได้ประมาณ ได้อาทิตย์แล้วนะคะนี่นะคะ กำลังทางยอดพ่อแม่พี่น้อง ทางยอดออกมาเนาะค่ะเนาะ ทางยอดขึ้นมา เดี๋ยววันนี้ป้าก็จะมาชำเนี่ยนะคะสองแปลงเนี่ยนะคะ น้ำก็หยุดไหลแล้ว น้ำก็หยุดไหลแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี หยุดไหลแล้ว ตีดินก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนก็แค่ ขุดนะคะขุดเตรียมแปลงนะคะแต่ยังไม่ได้ตีดินเลย เดี๋ยวตีดินให้ละเอียดก่อนเนาะ สองแปลงนะคะวันนี้สองแปลง นี่นะคะ เดี๋ยวป้าออนขออนุญาตตีดินให้ละเอียดก่อนเนาะ แล้วก็จะรดน้ำแล้วก็จะชำหอมนะคะ นะคะ นี่นะคะ ป้าออนก็จะตีให้ละเอียดก่อน เพราะว่าป้าออนเอาน้ำนะคะรดน้ำ ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตีให้ละเอียดแล้วก็จะรดน้ำอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะ ชำหอมนะคะ จะชำหอมนะคะ หอมป้าก็อยู่ใน ถังนี่นะคะ อยู่ในถังนี่นะคะ ขออนุญาตตีดินให้ละเอียดก่อนนะคะ นี่นะคะ ป้าก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงหอมป้าออนนะคะ สองแปลงนะคะ สองแปลง ตีดินละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นแปลงแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะไปเอาน้ำนะคะ มาลดก่อนนะคะ แล้วก็ป้าก็จะเอาหอมนะคะชำนะคะ แต้มหอมพ่อแม่พี่น้อง เวลาขนาดนี้ก็ใกล้สิหาโมงแรงแล้วค่ะ ต้องรีบทำนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะไปชำแล้วนะคะ หอมนะคะ ที่ป้านะคะ เตรียมไว้นะคะ ในคุถังนี่นะคะ เดี๋ยวป้าออนให้คุณ เอฟ ซี เห็นนะคะ นี่นะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะ หอมที่ป้าออนนะคะ เตรียมที่จะชำวันนี้นะคะ ที่จะแต้มวันนี้นะคะ มาค่ะทุกคนมาช่วยป้านะคะ แต้มหอมนะคะ แต้มหอมตอนเย็นนะคะ ต้องรีบทำค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะมืดค่ำนะคะเสียก่อนนะคะ ป้าก็จะทำอย่างนี้นะคะ คนเดียวนะคะทำอยู่อย่างนี้นะเป็นประจำนะคะ โอ้ยยุ่งกับหลายพ่อแม่พี่น้องเลย ยุ่งกับมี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 อยู่คำมาแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยุ่งหลายยุ่งหลาย ไม่ยากนะคะไม่ยากแต้มหอม โอ้ยยุ่งหลายเด้พ่อแม่พี่น้องป้องไป นี่นะคะเดี๋ยวป้าพามาดูใกล้ๆนะคะคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าก็จะรีบ แต้มให้เสร็จเร็วๆนะคะ แต้มเสร็จแล้วป้าก็จะ กบด้วยฟางนะคะกบด้วยฟางนะคะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะป้าต้องรีบทำรีบทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะค่ำมืดนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ